สวัสดีครับทุกคน ผมอาฉินนะครับ เป็นคนจีน วันนี้ได้กลับมา อยู่ที่จีนนะครับ ตอนนี้อยู่ตัวอำเภอที่ผมอยู่นะครับ นั่งรถเมล์มา สามสิบ ชั่วโมง เอ่อ สามสิบ นาทีจาก ในเมืองนะครับ ตอนนี้ กำลังจะเข้าไปในตลาดนะครับ เดี๋ยวทุกคนไป ชมตลาด ใน อำเภอกับผมหน่อยครับ เดี๋ยวเดินไปครับประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง ก็ถนนทางนี้จะไปปกสนะครับ ตั้งแต่ผมยัง อยู่ยังเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ทางนี้เป็นลูกรังนะครับ แต่ตอนนี้เขาทำได้แบบดีมากครับ กว้างมาก ขยะก็ยังมีนิดหน่อยครับ ก็ ทางนี้แต่ก่อนผมเดินบ่อยนะครับ จาก ในตลาด ไปโรงเรียนนะครับ เดินประมาณ ยี่สิบห้า นาที ก็ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดครับ เดี๋ยวไปดูกัน ทางนี้เจริญนะครับ แต่ก่อนไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เจริญขึ้นแล้ว สองฝั่งนี้มีแต่ตึกสูงๆนะครับ สามสี่ชั้น สองสามชั้นครับ สองข้างก็ขายพวก รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับ ร้านอาหารก็มี แล้วก็อันนี้ก็เป็น โรงโรงแรมนะครับ ข้างๆโรงแรมก็มีพวก ธนาคารด้วยครับ เส้นนี้อาจจะเจริญ แต่ก่อนไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก่อนก็มี บางบ้านก็มีแค่ชั้นเดียว แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมาก แล้ววันนี้ไม่มีตลาดนัดนะครับ มันไม่ได้เรียกว่าตลาดนัดหรอก ประมาณสามวันนะมีตลาด ใหญ่ครั้งหนึ่งนะครับ คนจะเยอะ แต่อันนี้คือ วันธรรมดา ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ พวกร้านขายชานมไข่มุกเยอะมาก แต่ก่อนก็ชอบมานั่งนะครับ ซื้อแก้วหนึ่งประมาณ สามสิบบาท นั่งได้ทั้งวัน แต่ตอนนี้ไม่อยากนั่งละ ไม่ มันเสียเวลาครับ ชีวิตมันไม่ได้ชิลขนาดนั้น ตรงนี้คือเหมือน ที่ทำการหมู่บ้านนะครับ ก็สร้างหรูมาก แต่ก่อนที่นี่มันไม่มีอะไร มีแต่หญ้าขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขายผลไม้ อันนี้ก็ขายพวกมอไซค์ไฟฟ้านะครับ รถสามล้อด้วย แต่ผมว่าราคามันก็ไม่ถูกกว่าที่ไทยนะครับ ขายถูกไปมันก็ไม่มีกำไรครับ ทางนี้แต่ก่อนเดิน ประจำ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะครับ แถวนี้ขายพวกผลไม้ ก่อนเข้าไปในตลาดที่นี่มันเป็น อุโมงค์นะครับ มันมี ทางรถไฟธรรมดากับทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ถ้าจาก ที่บ้านผมหลายปีนไปหนานหนิงก็ต้องผ่านที่นี่นะครับ มันต่ำมากแต่ก่อน ทางนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันรถติดตลอดพวก รถยนต์หรือว่าสามล้อมันใหญ่มาเกินกินพื้นที่เยอะ รถติดนะครับแล้วก็ถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นเราก็ต้องผ่านทางนี้อีกมอไซค์ เยอะมากแล้วก็เหยียบเตเสียงดัง จัดเลย แต่ตอนนี้ มีแต่มอไซค์เข้ามาได้นะครับ รถยนต์สามล้อเข้ามาไม่ได้แล้ว ถ้าเป็น มีตลาดนัดใหญ่นะที่นี่รถจะติดนะครับคนเยอะ ที่นี่จะเป็นตลาดเลยครับ มี ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร แล้วก็ร้านถ่ายรูปร้านตัดผมต่างๆมีครบ ที่นี่ก็ เจริญขึ้นนะครับถนนเขาได้ขยายใหญ่ขึ้นแต่ก่อนแคบมากครับ ดู รู้สึกเป็นไงบ้างครับ หรูปะ ส่วนมาก ในบ้านนอกหรือว่าตำบล ที่จีนจะเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ต่างกันเลยผมไปภาคเหนือ ไป ภาคใต้ภาคตะวันออกตะวันตกไปมาหมดแล้วครับ มันไม่ต่างกัน จะเป็นแบบนี้หมดครับสไตล์แบบนี้เลย ร้านตัดผมที่ผมมาประจำนะครับ เปิดมา ยี่สิบกว่าปีแล้ว เดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อน วันนี้ตลาดเงียบมากคนไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีของขายตลอด ช่วงที่ ผมกลับบ้านนะช่วงตรุษจีน รถเยอะมากรถติด แทบเดินไม่ได้แต่ตอนนี้มันเงียบแล้ว แต่ก่อนทางที่นี่ก็ไม่ดีเหมือนกัน ข้างๆจะเป็นร้านค้าที่เขาขายพวก รองเท้านะครับรองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบก็มีครับ <coughs> ยังเป็นร้านเดิมแต่ว่าพวก ตึก สร้างใหม่ครับ อันนี้ก็สร้างใหม่ครับ ข้างในจะเป็น สนาม บาสนะครับ กลางคืนจะมีพวก ขายพวกหมาล่านะครับ นี่ก็ร้านผลไม้ สูง ไม่มีทุเรียนนะครับ ที่นี่ไม่มีทุเรียน เดี๋ยวเข้าไปหาห้องน้ำก่อน ข้างหน้านี่จะเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสดในตัวอำเภอ เย็นมาก นี่ก็ขายของนะครับ ของกิน ส่วนมากเป็นของกิน แต่ว่าเครื่องปรุงนะครับ ดูเยอะมาก ฝั่งนี้ก็ ขายพวกหมูพวกไก่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ที่ขายหมูนะครับ ดูวุ่นวายไหม หมูเยอะมากครับ มาฝั่งนี้ดูครับ ตลาดสด ก็ตรงนี้จะมีร้านค้านะครับ ขายพวกก๋วยเตี๋ยว ฮะ อ่า不吃เขาถามว่ากินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่ทำไม ก็ตลาดนะครับ เป็นแบบนี้ ก็ไม่ต่าง กันกับไทยเท่าไหร่นะครับ ของเยอะครับ แต่วันนี้ไม่มีตลาดนัดใหญ่ก็เลยคนไม่เยอะ ส่วนมากอยู่บ้านนะครับ <laughs> เขารู้ครับ ถ่าย ติ๊กต็อก อยู่ มาแล้วครับที่เดิม ที่เคยมาถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ทางกลับบ้าน ฝั่งซ้ายจะเป็นธนาคารนะครับ ถ้า ถ้าผมมา ซื้อของที่ตลาดผม ผมก็ลงรถจากข้างหน้านี่ครับ เพราะว่ามัน หมู่บ้านที่ผมอยู่ชอบมาลงข้างหน้าครับ ก็บรรยากาศในตลาด ที่จีน เป็นแบบนี้นะครับ